มาเปิดผ้าอบกันพี่น้อง โอ้โห เอาออกไปเลย เบิ่งครับพี่น้อง อุ้ยห้อยไตขึ้นเต็มเลยครับผม ห้อยสักขึ้นเต็มเลย มารุ่น ชึบโอ้โห เต็มอีกคือกันครับพี่น้องครับอ้ายายหลุมอีกเลย สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ อามาเห็ด มาล่อปลา เอากินดินไปล่อปลาก่อน เมื่อผมเอาครับ ขางฟังเลยเลยนี่ ก็เลยยาก ลงคือกัน ว่าจะเป็นขีดินห่วยครับ ปลามันได้กิน เมื่อไหร่พี่น้อง ต้องไปสรรหา ไม่ต้องไปหมุดเอายากเลยครับ ที่ฟ้าวๆนี่มันอย่างนี้ มันคำแล้ว สิมืดแล้วไปดักหนูมาครับผม นี่นะปลาบอล นี่แหละครับวิธีเอาดิน ไปล่อปลา ของผม สองหลุมเขา ใส่แค่นี้พอ อากาศเย็น อากาศหนาว ไปครับ ได้ดินมาแล้วแล้วก็ทำการล่อครับผม เปิดก่อนเบิ่งกัน โอ้น้ำมันดำ สมพ่อป่ามันตายครับ โอ้เดี๋ยวค่อยตากออกพี่น้อง ทำการล่อเลย โอ้มีอย่างไรพี่น้องครับ ใส่ถุงมือจักหน่อยเด้อ เพราะว่า มันจะมีเศษหินเศษหยังอยู่ ในห้วย ปลามันหูอยู่แล้ว มันได้กิน ดินห้วย ไม่ต้องลงไปเอา เลิกยาก สุปีผมก็เฮ็ดตั้งสี่ละ ก็ได้กินอยู่เลยพี่น้อง นี่แหละครับผม พูดนะ งามครับบ่ หลุมปลาเฮา ย่างสวย เป็นแต่ปลาเบินดีขนาด <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดหลุมต่อไปครับ แป้งจักหน่อยกัน สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ตี 5กว่าแล้วเด้ครับนี่ ออกมาตี 5:30ครับ ตอนนี้ก็สิตี 5:40กว่าแล้วล่ะ มาครับผมมาเบิ่งหลุมหมานเฮา ล้มๆอยู่เลยครับนี่ มาแต่เช้าจักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ใส่หนูน้ำพี่น้อง เป็นแปลนอยู่พี่น้องครับ เป็นแปลนอยู่ น่าสิมีเข่าน่าสิเข่าอยู่ดอก เปิดทางนี้ดีกว่าบ่ไปทางหน้าดอก เปิดผ้าอบอีกแล้วครับผม หลังจากที่มารอหมู่บ้าน <laughs> มาเปิดผ้าอบกันพี่น้อง โอ้โห เอาออกไปเลย เบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห มีแต่ปลาดุกน้อย คือเก่า ตัวใหญ่มันไปใส่หมด เนี่ย โอ้ เบิ่งตัวปลาดุก สิได้ไปปล่อย ไว้อยู่หน้าไก่บ้าน โอ้ยไปทำ จับยากเลยพี่น้องปลาดุก หน้านี่มัน ไกลบ้าน บ่คือหรอก ต้องลงไปทางหน้า ก็สิเอาได้ โกยใส่แบบนี้เลย โอ้ย ปลาดุกไหมพี่น้อง ตัวใหญ่ไปใส่เหมือด โอ้โห โกยเอาเลย บ่ใส่ถุงมือบ่ได้เลย เหียลงน้ำก็มี เอ้า แล้วมันก็ขึ้นมาคือเก่าล่ะ ลงคักลงแหน่ เต็มหลุม จังก็เมื่อวานนี่พี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ มีแค่หลุมเดียวได้ เกลี้ยง ปลาดุกหน่อย เฮ็ดไว้มื้อแลงมารออีก รอปลาใหญ่ ปลาดุกรุ่นใหญ่ก็มีเลยพี่น้องครับ ผมมาใส่เบ็ดนี่ตัวใหญ่ไหม บ่ใหญ่ไปแล้วมันเท้า คิดว่ามันน่าสิลงมือล้มกว่านี้ เดี๋ยวมาเฮ็ดไปซุมือแล้วครับพามายามซุมือละ ไปปล่อยแน่หมกกินแน่ได้ครับผม ไปเมืองหลุมต่อไปครับ ลมหนาว ช่วงนี้ก็เริ่มไฟหนูแล้วพี่น้อง เบ็ดคือสิได้เศร้าไส้แล้วล่ะ เพราะว่าเขานี่สิเกี่ยวมือสองมือนี่ละ มีห้อยบ่ เปิดผ้าอบ อุ้ยห้อยไตขึ้นเต็มเลยครับผม ห้อยสักขึ้นเต็มเลย มารุ่น ชึบ อู้หูย เต็มอีกคือกันครับพี่น้องครับอ้ายายหลุมอีกแล้ว เมื่ออรดครับผมพี่น้องครับ เอ้ยปลาดุกนะ มันหลายครับแต่พี่น้อง เมืองครับผม หลุมหมาน หลุมหมาน ตัวน้อยก็เอาตัวน้อยนี่แหละ ปีมันแรง ปล่อยมาลงสาบ่ได้อยู่นี่ มันบ่มีสระ ไกลบ้านน้ำ ปล่อยก็เดี๋ยวไปปล่อยไว้สระอยู่นาพุ่นล่ะใกล้ๆบ้านเลี้ยงได้เด้นี่ พี่น้องครับเลี้ยงได้เลยรุ่นนี้ ตัวละบาทที่เขามาขาย ที่เขาซื้อเขามาเลี้ยงกันรุ่นนี้แหละ ปลามันหัวจะได้แพ้ครับผม มันมีแต่รุ่นนี้ เอ้ยฝนมาบาง ต้นเดือนพฤศจิ ต้นเดือนนั่น ว่าต้นเดือนตุลา กลางเดือนตุลาไหมฝนมีไหม เลี้ยงมาเมื่อปี บ้านผมปีนี้ ไม่ได้กบพ่อโตคิดว่าเอาโลดปีนี้ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดไว้คืนตัว บาทนี่ บกไว้กันแมวครับ กันคนบ่ได้ กันได้แต่แมว กันแมวมาเปิดหลุม โอ้โห โอ้ มันนี่จังว่าหวานอีกพี่น้อง มาสรุปผลงานกันเลยครับผม โอ้ย เอเล่อีหลีครับ3 โล 3 โลกว่าๆได้อยู่ครับมื้อนี้ ปลาดุกน้อยไปเรียกคัดเอา จะได้เป็นก็เดี๋ยวไปปล่อยแหน่ กินแน่แหละครับผม ไม่ได้ว่าปล่อยทั้งหมดหรอกครับ แซ่บได้ไป ปลาย้ำนี่ โอ้โหหลุมหมานเฮา บ่ผิดหวังแล้วพี่น้อง เต็มหลุมอาญะอีกแล้วครับจังกว่าหมู่บ้านอีก <laughs> มันหนุ่มปลาดุกหน่อย โอ้ยถ้าเป็นปีกายลงแบบนี้พี่น้อง สิบ่เดี๋ยวโอ่งมาใส่พุ่นติ ปีกายปลาดุกวิ่งบัก ยิ่งใหญ่เนาะ ปีกายฝนมันดีน้ำมันท่วม ไม่หรอก ทำแขนเล็กหน่อยหมดแล้วครับ มันเห็ดหลุมมาได้ปีกายนี่ มันแท้มันขาด ผมหมายถึงถ้า ปลาดุกมันรุ่นปีกาย แต่คู่นี่ก็สิบ่ได้ คือสิได้ใส่จัก4-5 เที่ยพุ่นล่ะ ถ้าได้หลายปานนี่ ไปสวยแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้ำแน่ คลิป เห็ดหลุมดักปลา เห็ดจนกว่า เพิ่นสิเกี่ยวเขาไปละ เกี่ยวเขาแล้วเพิ่นก็สิ ม้างหลุมผมตัวนี้ เพราะเห็ดไว้ทางรถเกี่ยว จะอาจจะมาเห็ดไว้ไม่ก็ได้ ถ่าตั้งแต่ มื้อก่อนมาเด้อครับถ่ารถเกี่ยวนี่ ทางรถเกี่ยวขึ้น ถ้าแม่นเพิ่นมาเกี่ยวข้าวก็สิได้ม้างหลุมนี่ทิ่ม มาเด้อครับผม มาเอาปลาดุกน้อยไปหมกพี่น้อง หมกหม้อคือดิ หมกหม้อคือสิคักพี่น้องครับ เครื่องกับครัวโลด ฟ้าวไปล้างก่อน มันตายครับ